สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ซึ่งเราได้นำมาฝากกันนะคะ และในคลิปนี้ก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับผู้ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีข่าวออกมาว่าในเดือนตุลาคมนี้จะได้รับเงินเพิ่มคนละ 1,000 บาท จริงไหม เป็นเงินอะไรก่อนไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากกันนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีข่าวว่าจะมีการเพิ่มเงินให้กับบัตรคนจน แต่มีรายการไหนบ้างที่เพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นก็คือความช่วยเหลือด้านค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งตรงนี้จะเป็นสำหรับกลุ่มคนที่ใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์นะคะ หรือว่าไม่เกินกำหนดนั่นเอง ซึ่งค่าไฟจากเดิมเราจะได้อยู่คนละ 230 บาทต่อเดือน ก็จะเพิ่มให้เป็น 315 บาทนะคะ ส่วนค่าน้ำประปาก็จะได้เป็น 100 บาทเหมือนเดิม ซึ่งเงินทั้งค่าน้ำค่าไฟตรงนี้จะคืนเข้าบัญชีให้เราทุกวันที่ 18 ของเดือนนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย แต่ในกรณีนี้คนที่จะได้รับจะต้องไปทำการลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปทำการลงทะเบียนสามารถไปทำการลงทะเบียนได้เลยค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เลย ส่วนเงิน 1,000 บาทที่มีคนพูดถึงกันอย่างมากเลยนะคะว่าจะได้รับเพิ่ม 1,000 บาทจริงไหม จริงๆแล้วเงินในส่วนตรงนี้นะคะ มันก็เป็นในส่วนของผู้พิการที่ถือบัตรคนจน ซึ่งเงินในส่วนนี้ก็เป็นเงินที่ได้กันอยู่แล้วเดิม นั่นก็คือ 800 บวกกับ 200 นั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่ามาตรการตรงนี้ของบัตรคนจน เขาได้ทำการขยายระยะเวลาเพิ่มออกไปให้อีก 12 เดือน ซึ่งทุกคนที่ถือบัตรคนจนก็จะยังได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปจนถึงกันยายน 65 นะคะ โดยสำหรับเบี้ยความพิการที่เติมในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เขาจะเติมเข้าให้ทุกวันที่ 22 ของเดือน และตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องสิ้นสุดในเดือนกันยายน 64 แต่ล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติ แล้วก็ขยายสิทธิ์เบี้ยผู้พิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทตรงนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน 65 ก็เลยทำให้การรับเบี้ยความพิการจากเดิมที่ได้ 800 บาทต่อคนต่อเดือน ก็จะได้เป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีการเพิ่มเติมแต่อย่างใดเพียงแต่ว่า เขาขยายระยะเวลาให้สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนก็จะได้รับ 1,000 บาทไปจนถึงกันยายน 65 นั่นเองนะคะ และในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ยอดที่เราจะได้รับซึ่งบางคนได้รับ 200 บาทบ้าง 300 บาทบ้างต่อเดือน ตรงนี้ก็จะยังได้รับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีการเพิ่มวงเงินเพิ่มกำลังซื้ออีก 200 บาทตรงนี้ ซึ่งก็จะทำให้กลายเป็นได้รับคนละ 400 บาทกับ 500 บาทต่อเดือนนะคะ เราสามารถนำไปซื้อสินค้าได้ตามปกติเลย ที่ร้านธงฟ้าหรือว่าร้านที่เข้าร่วมรายการนะคะ แต่วงเงินเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาทตรงนี้ ทางรัฐบาลจะแจกให้แค่ 6 เดือน เริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ และเงินตรงนี้จะต้องใช้สิทธิ์เดือนต่อเดือนเท่านั้นไม่สามารถทบไปได้นะคะ และในส่วนที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่า ตกลงแล้วบัตรคนจนจะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ไหม ตรงนี้นะคะ ทางน้อยและข่าวใส่ขวดก็ได้กำลังติดตามรายละเอียดมาให้ทุกๆท่านได้ทราบนะคะว่าตกลงแล้วคนเก่าจะต้องลงทะเบียนไหม หรือว่าแค่ยื่นเอกสาร แต่คนใหม่จะต้องลงทะเบียนแน่นอน ซึ่งจะเป็นเมื่อไหร่นั้นนะคะ เดี๋ยวทางเราจะรีบติดตามและนำมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ